สวัสดีครับ อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะ กับงาน Thaifex Amiga 2023 วันนี้เราอยู่งาน Thaifex ซึ่งเป็นงานอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้อยู่ที่นี่แหละ วันนี้จะพาไปเที่ยวกัน นี่นะเราเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากฮ12สุดเขาจะเป็นอินเตอร์ ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยนะ มีตั้งแต่ประเทศจีน มีเขมรมีต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศเลยมา เวียดนาม ออสเตรเลีย ยุโรปก็มาเนี่ยมันจะเริ่มจากล็อกจีนนะส่องเข้าไปเลย เนี่ยล็อกจีนใช่ป่ะ พอสุดทางเนี่ยนี่สุดละ นี่คือซอยสุดท้ายของงาน THAIFEX ละ ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเริ่มจากต่างชาติใช่ป่ะ ตรงนั้นจะมีการแข่งขันเชฟ ไปดูตรงแข่งเชฟไหมแต่ไม่รู้ว่าเขามีไหม นี่ข้างหน้าเราแข่งนี่ Thailand Ultimate Chef Challenge นี่ก็แข่งทำอาหารพอดี อันนี้บูธ QP นะ นี่อะไรครับ เมนูอะไรเลน
ซอสมายองเนสไข่กุ้งกับครัวซองค่ะ
ไม่โดนซอสเลยโดนแต่ครัวซอง ใช่อร่อยนะข้าวกันนะ เป็นปูอัดแหละคือนี่นะเมื่อกี้พูดอยู่ว่ากินเป็นโอเป็นแบบ chef's table อ่ะมาถึงเลือกเลย เรากินทีละหน่อยทีหน่อย chef's table กินทีละนิดเนื้อค่อยๆ appetizer พอหนักๆเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งมีเนื้อ มีกระทั่งแบบขนมปังเนื้อขนมบิสกิตของหวานยันกระทั่งแอลกอฮอล์เครื่องดื่มทุกแบบเลย QP อร่อยเสร็จปุ๊บตรงข้ามเลยครัวซองใช่ไหมกาแฟกูเห็นกาแฟอันนี้กาแฟใช้ Coffee-mate ของ Dreamy ใช่ไหมครับ สวัสดีครับอุดเพื่อนแนะนำหน่อยได้ไหมครับบูธนี้เมื่อกี้กำลังพูดอยู่ว่าตรงข้ามกินครัวซองเสร็จก็เลยเห็นร้านกาแฟก็เลยมาบูธนี้เพื่อนเราคุณบิ๊กนี่ชิมก่อนกาแฟเย็นเขาไม่ได้ขายกาแฟนะเขาขาย Coffee-mate แบรนด์นี้แล้วก็สินค้าเขาอ่ะก็น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นตัวชูแหละ ไปต่อเฮ้ยอร่อย PFF นี่ไม่รู้นะว่ามันขายที่ไหนแต่ว่าไปกดดูชื่อเนี้ย PFF อ่ะนั่นก็น่าจะเจอใน Facebook อ่ะไปหาดูเอาแล้วกัน นี่แล้วทีเด็ดโดนมาวันนั้นหน้าเสียเลยโดนไป4แก้วตัวนี้เป็นสาเกใช่ไหมครับ
ครับผม นี่เป็นแบรนด์เซอิครับผมโรงงานจะอยู่ที่เชียงใหม่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับใช้ผู้ผลิตเป็นเชฟแบ็กนะครับที่เปิดร้านแบ็กคิชอยู่ที่เชียงใหม่นะครับตัวไทยสาเกตัวนี้ครับเราจะใช้วัตถุดิบเป็นตัวข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับที่อยู่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยจากจังหวัดเชียงรายนะครับโดยที่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยที่เราเลือกใช้เพราะว่าตัวน้ำตาลในข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับเราจะมีเยอะที่สุดในบรรดาเมล็ดพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับตัวนี้เป็นนามะสาเกครับคือสาเกที่ไม่ได้พาสเจอร์ไรซ์หรือสาเกสดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเก็บรักษาเราต้องเก็บอยู่ในความเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องที่ปกติมันจะทำการ ferment ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือเราเก็บไว้ในดื่มทานตอนเย็นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นอูเมชูนะครับบ๊วยที่เราใช้เป็นบ๊วยป่าออร์แกนิกนะครับที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวลอง test ได้นะครับตัวสาเกครับ
เลสเลสเลสตัวนี้สีขาว
ร้อนไปเปล่า
ตัวอูเมนี่ครับ
ทำงานไม่ได้
ตัวสาเกจะดื่มง่ายครับจะไม่มีความบาดคอ ตัวอูเมชูนี้จะมีความเข้มข้นของความรู้สึกของบ๊วยจะขึ้นจมูกและจะมีความวูบวาบนิดหน่อยครับ add ไลน์เซอินะครับจะมีตอนนี้จะเป็นออนไลน์
เมื่อกี้ชิมไปแล้วนะเล่าได้ความรู้อย่างเต็มเลยนี่มีต่อเนี่ยที่เราเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้ขอยืนคู่กับพรีเซนเตอร์ได้ป่ะ นี่ไงเรามีทำรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนกับการคุ้มแค่ไหนไปตามดูได้ในรายการเปิดก่อนได้เปรียบรีวิวไปแล้วนี่มีบูธสวยงาม bubble tea ไอศครีมน้ำปลาหวานอ่ะลองเลยมานี่มานี่เลดเบอรี่แฮนด์มานี่มานี่มานี่มาหน้ากล้องนี่อันนี้ไอติมน้ำปลาหวานอ่ะแล้วบอกกล้องด้วยอ่ะเป็นไงกินมันยังไงก่อน
น้ำปลาหวานเหรอ
ไอติมน้ำปลาหวานเขาบอก
เฮ้ยมันจะเข้ากันเหรอ
เป็นไอติมรสอะไรครับ
เป็นไอศกรีมรส mango ค่ะ
อ๋อไอติมรส mango แล้วก็ร้าน
อร่อยอร่อย อร่อยพี่
จริงเหรอไหนไหนบอกคนดูดิเป็นไง
มันเข้ากันอ่ะ จริง
ก็คือถ้าไปเซเว่นเส้นหรือไปร้านไอติมร้านไหนก็คือซื้อซอส
ๆลอง เอาน้ำปลาหวานมาใส่
น้ำปลาหวานไปราดได้เลย โอ้น้ำปลาหวานไปอ่ะขอบคุณนะครับนี่แบรนด์อะไรเนี่ย คนแบกกุ้ง อะไรนะอันนี้อะไรอะครับ
อันนี้เงาะกับลำไยค่ะ
อันนี้ลำไย
อันนี้เงาะค่ะอันนี้ลำไย
อันนี้ลำไยนี่เงาะ
มันต่างกันยังไงครับลูกมันไม่เท่ากัน
ลูกมันไม่เท่าใช่ค่ะ เพราะว่าลำไยอะลูกมันจะเล็กกว่า <laughs> ลำไย อันนี้ค่ะชูดิบได้เลยค่ะชู
อร่อยไหม
ไงชูนิ้ว
เดี๋ยวนะใครเป็นคนพาชิมนะรายการนี้อันนี้เงาะกระป๋องจากบริษัทอะไรนะครับ
ชิมได้เลยค่ะ บริษัทเอราวันฟู้ดค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ จากปกติ 360 บาท ตอนนี้เหลือ 220 ค่ะ ขายเฉพาะในงานขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก ขอบคุณครับ เดินดูต่อนี่บูธเพื่อนเรานี่ director บูธนี่เลยนะบริษัทนี้เลยนะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของกนกวันทุกท่านนะครับ
กนกวันอะไร
ไม่ใช่เหรอ
คนละเพจกัน
เอาคนละเพจแล้วนี่อันนี้เพจอะไรนะครับ
เป็น We Eat We Out ครับรายการ We Eat We Out
We Eat We Out
We Eat We Out
สวัสดีนะครับ
บูธเพื่อนบ้านเองอันนี้คุณอาร์ม
ใช่
แนะนำตัวกับแนะนำบูธหน่อย
ผมชื่ออาร์มนะครับ เป็น sales director ของบริษัทเอราวันฟู้ดนะครับ ก็ทำผลไม้กระป๋องกะทิกระป๋องนะครับ ซึ่งเหมาะของหวานแล้วก็เหมาะบูธข้างๆกนกวันที่ทำของคาวก็เข้าคู่กันพอดีเลยก็ดึงคนได้เยอะ
มีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะมีพวกเงาะกระป๋อง <laughs> ลำไยลิ้นจี่แม้แต่ของแปลกๆเช่นกล้วยน้ำว้ากระป๋องบางคนนึกว่าขายไม่ได้ แต่ความจริงมันขายได้นะครับ เพื่อไปทำกล้วยบวชชีที่ต่างประเทศ
นอกจากผลไม้กระป๋องแล้วมีอะไรอีกอันนี้
ก็มีกะทิแล้วก็มีนี่ครับ ของใหม่เราเลยทูน่าวีแกนถั่วลันเตานะครับสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรือว่าคนที่แบบต้องการแบบ flexitarian diet ก็สามารถทาน
นี่หรอมันเป็นวีแกนเหรอ
ทูน่าวีแกนได้ใช่ครับ
สำหรับใครที่อยากทานนะตอนนี้ก็คือไปต่างประเทศอย่างเดียวนะถ้าอยากกินจริงปีหน้าแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเปิดก่อนได้เปรียบรายการเรา handmade ทูน่าทำมาจากถั่วลันเตา ไปครับขอบคุณครับเกียวฟู้ดก็หลายแบรนด์เนาะได้แล้วนี่อะไร
รอชิมหลากสีอยู่ค่ะ ชิมไอติมเป็นหลากสีหน่อยได้ไหมคะ
ผู้ชายสายหวาน เป็นโมชีส มันไปอ่ะก็ชีสอ่ะแต่ว่ามันเป็นสีๆอ่ะแต่ว่ามันแบบหวานมันก็หวานอ่ะมันก็เอาว่าชีสอ่ะ นี่ไงถึงบูธนี้เราอสรน้ำส้มสายชูเจ้าของบูธมาพอดีเลยคุณจิ๊บครับคุณจิ๊บอสรครับคุณจิ๊บแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็จิบนะคะ
เรามาเที่ยวบูธอสรแล้วกันนี่ได้เกียรติจากเจ้าของแนะนำเลยนะอสรเราทำแต่น้ำที่เราจะเห็นก็คือน้ำมะนาวกับน้ำส้มสายชูเป็นหลักใช่ไหม
ช่วย น้ำส้มสายชูใช่
นี่ซึ่งวันนี้เรามีพวกน้ำจิ้มออกมาเยอะเลย มีทั้ง
อ่ะแล้วมีน้ำส้มพรีเมียมเดี๋ยวขอนำเสนอตัวนี้ค่ะ
นี่ตัวนี้ก่อน
ค่ะ ก็เป็นน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลินะคะ
นี่เลยน้ำจิ้มไก่นะเราไม่เคยเห็นนะมีน้ำจิ้มบ๊วยน้ำจิ้มไก่นี่เมื่อกี้ก็บอกว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นเพิ่งออกมาขายใน
น้ำจิ้มไก่
CJ
โอเค
ตัวนี้มีร้านใน CJ นะบ๊วยน้ำจิ้มไก่ทั่วไปน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วปลาร้าด้วย
น้ำปลาร้าด้วยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้นะแล้วก็นี่
ซอสผัดสารพัดประโยชน์ค่ะมีพริกไทยกระเทียม
อันนี้ต้องลองเป็นซอสผัก เป็นสูตรของอสร
แล้วก็เป็นพวกซีอิ๊วน้ำตาลอยู่ในขวดเรียบร้อยแล้ว
ก็เหมือนสามเกลือครับเป็นเหมือนซอสผักซึ่งสามารถไปใช้
ใช่
base แทนน้ำมันหอยได้เลย
ค่ะ แล้วก็เป็นพวกซีรีส์ถุงค่ะ
นี่
ซีรีส์ถุง
อันนี้คือเราขายคนไปใช้ในบ้านในครัวใช่ป่ะ
ใช่ อันนี้ก็โฮริก้าใส่ได้
อันนี้ถ้าเกิดว่า ใช่ใครอยากซื้อของถูกคุณภาพนี่เลย
ให้น้องถือ มีสุกี้ค่ะ ปิ้งย่างแล้วก็น้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ
ร้านหมูกระทะร้านสุกี้มาเลย
ถูกๆใช่ร้านหมูกระทะได้เลย
ลูกชิ้นปิ้งก็ได้
มีขายในแมคโครทุกสาขาค่ะ
แมคโครทุกสาขา
ค่ะ
นี่ข้างหลังมาเพิ่มอีกนะไม่พอนี่
อ๋อเป็นแบรนด์ใหม่ กุ๊กกุ๊ก
โก๊กโก๊กนี่มาสู้กับไฟอิงกูหรือเปล่าเนี่ย
อ่า ต้องดู
นี่จะมานี่
เป็นไก่เหมือนกันค่ะ เป็นกุ๊กกุ๊กเป็นศรีราชาค่ะ
เหมือนกัน นี่ ศรีราชาซอสครับ
ใช่
ซึ่งศรีราชาซอสเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ศรีราชานั้นอสรก็มีอันนี้เพิ่งเปิดงานนี้เลยป่ะครับ
ใช่ เพิ่งเปิดงานนี้เลยก็ส่งออกอย่างเดียวยังไม่ได้ขายในไทยเลย
เพิ่งเปิดงานนี้เลย ก็ยังไม่ได้ขายในไทยแต่ว่าเพิ่งเปิดตัวงานนี้เลยตัวนี้นะแล้วก็อยากได้ก็บินไปซื้อเมืองนอกตอนนี้ ต่อเดี๋ยวเรานะเรารบกวนคุณจิ๊บประมาณนี้ไหม
ได้ ค่ะ
แล้วเราไปดูของชิมไหมคุณจิ๊บพาไปดูข้างหน้าไหม
ได้ได้ไปดูของชิปได้ค่ะได้ค่ะ มี Slurpee 3ตัวนะคะ
ก็คือ
ก็มีมะนาวที่เราขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใช่คือตัวนี้
อ๋อเอานี้
อันนี้ขายอยู่ในเซเว่นแต่เราก็มาดัดแปลงใส่น้ำผึ้งผสมน้ำผึ้งเป็นเครื่องดื่มได้ค่ะ
มาทำ ปกติไม่ได้กินนะต้องกินได้เฉพาะในงาน THAIFEX นะค่ะตอนนี้มาทำซึ่งก็แปลกนะแล้วก็น้ำมะขามก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอบคุณคุณจิ๊บเลยเนาะมาเยี่ยม
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับแวะมาเยี่ยมด้วยแล้วก็ เซ็งเฮงขายอะไรเซ็งเฮงขายอะไร
เออครับก็เราเป็นเส่งเฮงเต้าหู้ใบตองครับเราผลิตเต้าหู้มาจากตลาดสดและตอนนี้เราก็พัฒนาสินค้าจนมีมาตรฐานทุกอย่างวางจำหน่ายบนห้าง
เซ็ง ขายห้างด้วย
ครับผมจุดเด่นครับเต้าหู้ของเราก็คือจุดเด่นก็คือจะเป็นเต้าหู้ตัวออร์แกนิกครับที่เราได้มาตรฐาน
เนี่ยใช่ป่ะแบบนี้ใช่ป่ะ
EU ครับผม
แบบนี้เราเคยเห็นในห้างนี่
ใช่ครับจะวางบนฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตนะครับเดอะมอลล์ท็อปครับ
แล้วงาน THAIFEX นี่มาออกเอาลูกค้าไหน
เรามองกลุ่มพวก HoReCa และร้านค้าอาหารครับผมแล้วก็ต่างชาติในอนาคต
โอเคได้ขอบคุณครับวันนี้รบกวนประมาณนี้เส่งเฮงครับขอบคุณครับผมครับขายเต้าหู้นะเส่งเฮงไปต่อไปต่อไปต่อ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่อสรขายซอสนี่ก็ขายซอสศรีราชาเหมือนกัน
สวัสดีครับก็จาก
นี่ครับ
KRS Spicy Food นะครับ ผู้ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์เจเล็กนะครับ ก็วันนี้เชิญมีพี่เชฟหมึกแดงนะครับ มาช่วยทำสาธิตอาหารนะครับ
พี่หมึกแดงมานั่งทำอยู่ยืนทำอยู่
ฮะกำลังตอนนี้กำลังไลฟ์กันพอดีเลย ก็สินค้าเราก็มีวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับก็
ทั่วไปเลย ในท็อปในกูเม่ในอะไรมีหมดเลย
ในท็อป บิ๊กซีโลตัสนะครับ CJ นะครับแมคโคร
ถ้าหาไม่เจอขี้เกียจไปออนไลน์ได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ไปเพจเจเล็กเลย
ครับ
J-LEK
LEK โอ้ขอบคุณมาก
คร เราเคยทำรีวิวน้ำจิ้มไก่แบรนด์เจเล็กอยู่
โหเยี่ยมเลยฮะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ได้โอเคพี่วงขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แบรนด์สควิดปลาหมึกน้ำปลาปลาหมึกส้มตำไทยเลสอยู่ไหนเนี่ย ไอเลสอยู่ไหนเนี่ยนี่คนชิมมานี่มานี่มานี่ส้มตำไทยทำจากอะไรครับ
ทำจากมะละกอไงพี่
รู้แล้วทำจากซอสอะไร อ๋อน้ำปลาตาปลาหมึกอ๋อโอเค
นี่เผ็ดไหมคะเนี่ย อร่อยอร่อยพี่
อร่อยใช่ป่ะน้ำปลาตาปลาหมึกใช้ทำส้มตำอร่อยบอกขอบคุณครับ อันนี้ขายอะไรอ่ะบูธนี้ขายอะไร
ขายขิงค่ะขิง
ขายขิงขายขิงนี่ต้องขิงเยอะไหมครับ
ค่ะ ขิงเยอะค่ะ
มันมีขิงกี่แบบอะครับอันเนี้ย
อันนี้จะมีขิงเป็นคนละรสค่ะ
ถือ ให้หน่อยได้ไหมครับเมื่อย เริ่มจากรสไหนก่อนนะครับ
อันนี้เป็นรสไม่ผสมน้ำตาลนะคะ no sugar ค่ะ
ไม่ผสมน้ำตาลเหรอ
no sugar ถ้างั้นต้องเป็นหวานน้อยค่ะขิงstrong formula ค่ะ
อันนี้ไม่กินเลยนะร้อน หวานหวานเป็นคนขายป่ะครับ
นี่
ขมป่ะวะขมเลยเหรอไม่เคยกินโอเลี้ยงเลยนี่ครั้งแรกเลยโอเลี้ยงใส่นม มันจะเหมือนกาแฟป่ะวะ
เหมือนมันคือยกล้อเลยค่ะ ตอนนี้เป็นกาแฟยกล้อ
เอาเหรอ เฮ้ยอร่อยน้องอะไรนะอันนี้
ชื่อคอมมินค่ะคอมมินคอมมินขายขิงค่ะ
น้องขมิ้น ขมิ้นขายขิงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องขมิ้นขอบคุณนะครับอันนี้ ขอบคุณนะครับกีไปต่อ นี่เราเดินต่อแป๊บนึงนะนี่ชัวฮาเสงเส้น
พี่น้ำมะขามก่อนได้
เซเลบี้น้ำมะขามนี่เดี๋ยวมีคนชิมเลสอันนี้คืออันนี้เป็นอะไรนะเซเลบี้น้ำมะขามบอกกล้องด้วยว่าเป็นไงเซเลบี้น้ำมะขาม
เหมือนมะขามแช่เย็น <laughs> มันก็เหมือนมะขามอ่ะ
ก็น้ำมะขามน้ำมะขาม
เออแต่ว่าน้ำมะขามเข้มข้นมากเลย
นี่พาไปหาเจ้าของจั่วเสงอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับพี่กุยแนะนำหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับชัวเสงครับพิทักษ์ครับว่าไงคุณเปียว
จั่วเสงครับ คุณพิทักษ์ครับ วันนี้เดินมาก็พาน้องๆมารีวิวครับแล้วก็กางใหญ่เมื่อกี้เดินชิม
อ๋อ โอเคเป็นเกียรติเชิญเชิญเชิญ
มะขามเซเลบี้แล้วก็ ผมเป็นเกียรติมากเลยครับวันนี้เราอยู่กับคุณพิทักษ์เจ้าของจั่วเสงครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับปีหน้าจะมาอีกจั่วเสงนะครับโปรโมชั่นไปต่อครับเดี๋ยวกลับไปที่บูธของเราก่อนนะตอนนี้เราติดนัดแล้วเราพักไว้ที่ฉัวเสงก่อนเพราะว่าผมมีนัดกับเชฟอยู่เดี๋ยวเรากลับไปที่บูธเราก่อนกนกวันถึงละคราวนี้ถึงบูธผมละนี่เจอคุณพิทักษ์แล้วคราวนี้มาบูธเราบ้างบูธผมเองกนกวันฟู้ดโปรดักต์บูธพี่เหรอบูธพี่ขายอะไรนะขายพริกแกงนอกจากเครื่องแกงแล้วพี่ก็มีพวกกระเทียมเจียวของทอดหรือสินค้าอื่นๆเต็มเลยบูธคนอื่นอ่ะดูเยอะละไปดูบูธพี่บ้างขอโชว์หน่อย
ครับผม
พานำเลยพี่
เดี๋ยวว่านี่ เราได้แสดงความเป็นเจ้าของ
ทำไมอ่ะไม่ต้องบอกบูธใครก็ได้อ่ะบูธกนกวันบูธใครตัดคำว่าบูธเราออกไปก็ได้กนกวันบูธใครไป
รูปเด่นขนาดนี้
จะได้รู้ว่าบูธใคร นี่เรามาพูดตรงนี้นะนี่เขามองแล้วสงสัยแล้วอะไรวะบูธพี่ปีนี้เป็นโซนนี้พี่ทำเป็นโซนคาเฟ่เลยเริ่มจากมีจะทำเป็นอยาก present พริกแกง product ของเราคือ signature ของเราคือพริกแกงเลยก็เลยตั้งใจอยากทำให้มันฟิวชั่นหน่อยก็เลยทำทาโกยากิมาผสมกับซอสพริกแกงเพื่อทำให้ลูกค้าได้ชิมก็จะมีจุดสั่งนี้ product ตามนี้เลยของเรา นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูทำเป็นทาโกยากิเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นไอเดียเราเองนี่ครับเอาเลนชิมทุกบูธเลยเลนไม่ชิมบูธพี่เหรอ
ก็รออยู่เหมือนกันค่ะ
แองชิมทุกบูธเลยพอบูธเราแม่งไม่กินนี่เป็นทาโกะซอสอะไรครับ ซอสมัสมั่น
อร่อย
ตัด ร้อน ก็เป็นทาโกะแหละแล้วก็มาใส่ซอสมัสมั่นตัวนี้อันนี้คือโซนแรกบูธเราใหญ่เนาะพื้นที่ก็เลยจัดเยอะแล้วก็เนี่ย signature ที่ทำมาตลอดนะแล้วก็เติบโตมาตลอดขายทุกปีทุกปีจนตอนนี้เราเองขายไปมากกว่า 30-40 ประเทศทั่วโลกละอ่ะแล้วก็ปีนี้ในงาน THAIFEX อ่ะของพี่เองที่เปิดตัวสินค้าใหม่เลยเป็นชุดนี้เลยเป็นให้พี่ให้ชื่อธีมว่า Asian Series เนื่องจากว่าเราอ่ะขายสินค้ามานานมากแล้วแหละทำตลาดต่างประเทศมานานละแล้วก็วันหนึ่งเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากแล้วเราอยากจะยกระดับตัวเองให้เราเป็นได้มากกว่าครัวไทยอ่ะเราอยากจะเป็นครัวของเอเชียที่อยากจะเป็นครัวของเอเชียเพื่อส่งเอาไปขายทั่วโลกก็เลยออกมาเป็นตัว Asian Series เปลี่ยนมันสีสันความสนุกแล้วก็ product มี
ข้าวผัด
ซอสข้าวผัดแล้วก็มีอันนี้
ฮัลโหล
สไตล์อะไร
ใช่น่ะ
ชุดนี้ในงานนี้4วันที่ผ่านมาลูกค้าสนใจแล้วก็ชอบมากมีให้ชิมด้วยข้างหน้าเดี๋ยวถ้าเชฟไม่น่าเดี๋ยวให้ชิมอย่างนี้เลยเหรอ
เอาให้รู้ไปเลยว่าบูธใคร
ไอ้เหี้ยมึงกดเร็วๆดิกูอายคนอื่นเขามึงกดเร็วๆดิยิ้มเหี้ยอะไรยิ้มแห้งเนี่ย ก็เดินไม่ไหวแล้วนะนี่เราเพิ่งเดินมาจากฮอ12นะจนถึงตัวเนี้ยมันไปต่อถึง5ถึง8เราเพิ่งเดิน9ถึง12เสร็จก็วันนี้ปิดคลิปก่อนงาน THAIFEX ในเดินวันเดียวไม่หมดเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดจะมาเนี่ยก็ควรจะเผื่อเวลาไว้สัก2ถึง3วันเพื่อเดินแบบสบายๆไม่เหนื่อยเนาะส่วนตัวเราเองอ่ะยุ่งมากจริงทั้งวัน4วันแรกเราไม่มีเวลาที่ออกมาเก็บบรรยากาศให้ดูเลยก็จะมีเวลาวันสุดท้ายวันเดียวเนี่ยซึ่งวันเดียวเราก็หมดเวลาละยังไง THAIFEX ปีหน้าเนี่ยตัวเราเองอ่ะรายการทั้งตัวพี่เองอ่ะก็ยังมาเข้าร่วมอยู่ทั้งในฐานะคนมาเที่ยวงานแล้วก็ฐานะคนที่ออกบูธเองเพราะว่าโดยปัจจุบันแล้วตัวเราเองก็ทำอะไรเงี้ยทำโรงงานทำพริกแกงส่งออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มางานนี้ประจำทุกปีมาเป็น10 ปีแล้วสำหรับใครที่อยากมางาน THAIFEX นะก็สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook THAIFEX อนุก้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ คือกูอ่ะเดินทั้งออนะ กูแดกน้อยกว่าคนเดินตามกู